เฮาก็ โอ้ ถือว่าได้อยู่ มีแต่กุ้งกับปลาซิวจ้ะ
หอยก็มีตัวใหญ่
โอ้ ถืกอยู่เนาะ ถืกฮอดเอี่ยนพี่น้อง พุ้นน่ะ สวัสดีจ้า
ครับผม
สวัสดี FC ทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชมคลิปสองหมิวน้อยอีสานบ้านนาจ้า
ครับผม
มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 5 เนาะ 5 ตุลาคม 2566 จ้ะ พาพี่น้องมาหยังมื้อนี้
มื้อนี้มายามลี้ยามต้อนครับพี่น้อง
จ้ะ นี่ล่ะ อยู่นำทุ่งนาพุ้น
แม่นครับ
ว่าสิเข้าป่าก็เข้าบ่ได้จ้ะ อยู่ป่าฝนตกแฮงๆ เบิ่ง หมิวน้อยสิถ่ายบรรยากาศจ้ะ อู้ย พายุเข้าจ้ะ
ตอนแรกเตรียมตัวสิไปเลยพี่น้อง ส่วนผู้คนไปก่อนมันโทรมาบอกเนาะพี่น้อย
จ้า
ว่าอยู่ป่าฝนตกแฮงพุ่นนะ
จ้า
ก็เลยบ่ฮู้สิหาเฮ็ดคลิปอีหยัง พอดีอันมาเฮ็ดอันลี้เฮ็ดต้อนไว้ครับพี่น้อง
จ้า
ถ้าช่วงฝนตกมันสิมายามเบิ่งอยู่หรือว่า
ก็บ่ฮู้ว่าสิหมานบ่เนาะ
แม่นครับ
บรรยากาศนี่แหละจ้ะ เป็นท่งไฮ่ท่งนาเฮา โอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยจ้ะ มื้อนี้เฮาสิหมานบ่ จ้ะ บรรยากาศเอาออกก่อนเนาะ
ครับ
ไปโปกไว้ โอ้ บ่ฮู้ว่าสิถืกบ่จ้ะ เดี๋ยวๆ จ้ะ แต่ว่าฝนก็ยังตกบ่ทันแฮงเนาะ ถ้าฝนมาแฮงๆ เบิดมื้อเบิดคืนน่ะ มีสิทธิ์ปลาลงอยู่จ้ะ โอ้ ปาด ปลาซิว
นี่ได้นี่
ปลาซิวกับกุ้งเนาะ
แม่นครับ
เอาอันมัดไอ้แก้วแล้วบ่ได้ สั้นลงดีๆ ก่อน เอ้ย ปลาซิวก็เอาไปหมกจ้ะ เออ ลงดีๆ หอยก็มีจ้ะ
นี่นะ ถ้ามีปลาใหญ่ลงเนาะ เพราะว่าฝนบ่ทันแฮงครับ
จ้า
ปลาซิวหลายครับ ปลาซิว กุ้งก็มีครับผม
ถ้าปลาใหญ่ เอ้ย ถ้าฝนตกแฮงๆ นะ เบิดมื้อเบิดคืน ปลาใหญ่เพิ่นจั่งสิลงจ้ะ
แม่น อยู่เลยเนาะ
เฮาก็ โอ้ ถือว่าได้อยู่
มัดนี่ไว้ มาเฮ็ดไว้กับอันพ่อกองครับพี่น้อง
สงสัยอ้ายสิขึ้นป่าเนาะ
แม่นครับ แต่ว่าโทรไปหาเพิ่นโทรบ่ติด สงสัยสิปิดเครื่องนะครับ ฝนตก
อ้ายขึ้นป่าทางบ้านหนองเม็กจ้ะ อันนี้พี่น้องเอาตามาใส่น้องเบิ่งเนี่ย คือบ่ ป๊าด
มันสิได้เลือกไป อัน เอาอันนี้ออกเลยนี่พี่น้อง
แล้วเอาไปเลือกอยู่บ้านเนาะ
แม่นครับ
ใส่เลย มื้อนี้พี่น้องเอาตามาใส่จ้ะ
มาเอาตามาอีกแม่ อันนี้มันสั่นๆ พี่น้อง พาพี่น้องไปเลือกตา อยู่บ้าน
อุ้ย กุ้งฝอยระวังเหี่ยได้ นี่ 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 จับดีๆ อุ้ย สิเหี่ยได้นั่น ค่อยๆ เท
อันนี้มันสั่นพี่น้องครับ ก็เลยอันนี้
แยงสั่นบ่
แยงสั่น
เออ เอาลงเลย เอาเด้อจ้ะ เป็นบึงไกลๆ นี่โอ้ยกุ้งมาคักมาแน่แท้เนาะ
กุ้งกำลังงามๆเลยนะมีหน่อยเนาะ
จ้ะเบิ่งติล่ะพี่น้องพู้นน่ะ โอ้ย ปลาอันที่เดิดมันตาย นี่จ้ะนี่ อุ้ยปูนาก็มีจ้ะ
หัว
หัวบ่ เบิ่งติล่ะจ้ะพู้นน่ะ ปาด มีแต่กุ้งกับปลาซิวจ้ะ
หอยก็มีตัวใหญ่ๆพี่น้อง
หอยก็มีเนาะ
เก็บบักหอย ไปแกะใส่ตำบักหุ่งก่อนนะ
เก็บหอยไปต้ม ต้มใส่ตำบักหุ่งเนาะ เบิ่งติล่ะพี่น้องพู้นน่ะ เป็นบรรยากาศบ้านๆนะจ้ะ เอาไม้ไผ่มาสาน เดี๋ยวสาวเอาอันนี้ออกก่อนเนาะ เราจั่งไปเลือกดีๆอยู่บ้านจ้ะ ตอนนี้เอาอันนี้ออกก่อน เอ้ย มีแต่กุ้ง กุ้งฝอยเบิ่งติล่ะจ้ะ กุ้งกับปลาซิว
ปลาซิวเมื่อวานหมกเนาะพี่น้อยเนาะ แต่ว่าเมื่อวานนี่พ่อเพิ่นมายามครับ
จ้ะ
สาวเอาขี้เหงื่อออกก่อนพี่น้อง
บัดขี้เหงื่อลงก็ลงคักลงแหน่ โอ้ย ปลากระเดิด พู้นน่ะ ถ้าเพิ่นโตเพิ่นถืกแต่ตั้งแต่มื้อวานยามค่ำๆเราก็บ่ได้มาอันนี้ ก็ตายเนาะ
แต่เบิ่งฝนตกแห้งๆนี่ปลาสิลงพี่น้อง
บรรยากาศเอ้ยมืดครึ้มขนาดจ้ะ ตอนนี้ก็ยังมามีรินๆมาอยู่จ้ะ
เดี๋ยวฟ้าก็เริ่มฮ้องมาอีกแล้วนะแม่น้อยเนาะ
จ้ะ ฝนตกบ่แห้งฝนตกคราวเดียวเนาะ พู้นน่ะ มาใส่หมูกุ้ง <laughs> นำกันน่ะ
อืม
บักหอยก็มีตัวใหญ่ๆจ้ะ พู้น
ให้ขี้กระต่ายบ่นั่นน่ะ
บ่ นี่
เชอรี่บ่
นี่หอยกระต่าย หอยกระต่ายหอยนา ตัวนี้สิเป็นเชอรี่จ้ะหน่วยใหญ่ๆ สาวออกก่อนจ้ะ เราเอาตามาเนาะเราบ่ได้เอาอั่นคุ <coughs> คุถังมาจ้ะอุ้ย
แล้วก็ทางมาแล้วตั้งใจว่าจะไปหาเห็ด
โอ้หอยนา น้อยๆเพิ่น เอ้ยกุ้งก็มีแต่ตัวงามๆ กุ้งก็ไปก้อย ปลาซิวก็ไปหมกจ้ะ
ไปเลือกอยู่เรือนอีกเนาะ
จ้า ตัวมันถือก่อนมันก็ตายเนาะเอ้ยปลา ก็จ้ะ เพิ่นก็งามแรง
กุ้งเนาะ
เทิงกุ้งเทิงปลาจ้ะเดี๋ยวมีหน่อยสิพาไปเลือกอยู่บ้านอีกทีหนึ่งจ้ะ เดี๋ยว
นี่ครับพี่น้อง มาฮอดบ้านแล้วเนาะแม่น้อยเนาะ
จ้า
แล้วก็บ่หอยออกครับพี่น้องนี่
เอาหอยออกก่อน
หอยมีตัวน้อยใหญ่ๆอวบๆ เต็มเลยนี่เนาะแม่น้อยเนาะติล่ะ
อ้วนดีจ้ะ
แม่นครับ เต็ม
แล้วล่ะ
นี่เลย ฝนก็ตกห่ำพี่น้อง
<laughs>
ยามแล้วฝนตกเลย มื้อนี้คือสิหมดมื้อแล้วเนาะแม่น้อยเนาะบรรยากาศแนวนี้เนาะ
จ้ะ ตัวนี้เป็นปลาเป็นกุ้งมีหน่อยสิเลือกออกบ่กุ้งมันเต็ม
นี่ก็ แม่น กุ้งพี่น้อง
ล้างหอยออกก่อน
กุ้งก็ถือว่าตัวใหญ่อยู่เดะ
เป็นกุ้งฝอยจ้ะทำนี่ละ
พอดีก้อยเนาะแม่น้อยเนาะ
จ้ะ ยำกุ้งเต้นบ่ เขาก็บรรยากาศบ่
แม่น
<laughs>
ฝนตกรินครับพี่น้อง
อัน
มื้ออื่นฝนอย่าตกเด้อมื้ออื่นสิไปหาเห็ดนำแม่น้อยเนาะ
จ้า พายุเข้าก็คือว่าล่ะจ้ะ ย่างนำป่าก็บ่เป็นตาย่างจ้ะมันเปียกหลาย
ถ่ายบ่ได้นำล่ะครับพี่น้องโทรศัพท์เนาะ
<laughs> จ้ะ
แสงน้ำครับ
บักหอยแช่ไว้บักหอยเราก็เอาไว้ท่าต้มกับตำ
บักหุ่งครับพี่น้อง
หุ่ง นี่บักหอยนานี่ ดูติล่ะ น่ะ ใส่แล้ววะ
หอยขี้กระต่ายหอยเชอรี่ครับนี่หอยขี้กระต่าย
บ้านแม่น้อยเอิ้นบักหอยขี้กระต่าย <laughs> บ้านเราเอิ้นบักหอยขี้กระต่ายแหละเนาะภาษากลางเพิ่นก็สิเอิ้นบักหอยนาจ้ะ
แม่น
มิวน้อยเคยเอามาเลี้ยงไว้อยู่เพิ่นบ่ใหญ่ <laughs> นี่
เอามาใส่บล็อกกลม
โอ๊ยกะปูตกใจเบิด <laughs> โอ้ยเนาะ
เรา เอามาใส่บล็อกกลมไว้เนาะอันนั้นเนาะ
จ้ะ นี่จ้ะ นี่ไซส์นี่ถือว่าเป็นแม่พันธุ์มิวน้อยว่าไซส์ใหญ่ ไซส์แม่พันธุ์
บ่ซั้นก็ต้มพี่น้องจิ้มแจ่วครับ
จ้ะ เอ้ยเอาแช่ไว้ก่อน พอกำลังเอามา
ต้มเสียบไม้ย่างบ่แม่น้อย
เอ้ย
เนาะ
น้อยมันหลายๆกว่านี้
<laughs>
<laughs>
ถ้าฝนตกมาแฮงๆ นี่สิได้ไปเบิ่งอีกครับพี่น้อง
จ้า
เพื่อปลาใหญ่เพิ่นลงเนาะ
แม่น หน่อยสิเหลืออยู่ปาน โอ้ย ยามใดน้อสิแล้ว เอาปลาออกก่อน เลือกปลาซิวก่อน
เดี๋ยวเอาตัวใหญ่ๆ ออกหน่อยเนาะ
จ้ะ
ตัวน้อยๆ เพิ่นอยาก อันนั้น เพิ่นอยากสิตายหลายครับพี่น้อง เพราะว่าอาจสิถืกแต่เมื่อวานเนาะพี่น้อยเนาะ เพราะว่ายามมื้อแลงก็บ่ได้ไปยามครับ
ไปยามแต่ยามมื้อเช้าซุมื้อจ้ะ ปลาก็ไปหมก
พอมาเมื่อวานหมกแซ่บขนาด
<laughs>
ซิวหางแดงเนาะแม่น้อยเนาะ
จ้า บ่ขมเด้ พี่น้อยว่าปลาซิวอันนี้บ่ขม เพราะว่าพี่น้อยก็ได้ซิมอยู่ที่แม่เพิ่นหมก แซ่บๆ จ้ะ
มีหางแดง หอมๆ มีหางแดงหางเหลืองนะพี่น้อง
จ้า แล้วก็สิมีอีกแบบหนึ่งเป็นปลาซิวขาวแบบเฮาไปใส่หมก
แม่นครับ ตัวนั้นสิตัวใหญ่ ทีนี้ถ้าแม่นเห็ดหวายอีหลี เห็ดบ่ออีหลีก็คือเก่าแล้วเนาะพี่น้อยเนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปใส่ตุ่มคือเก่าแล้วครับ
จ้า
แต่ว่าเราก็ท่าเบิ่งไปเรื่อยๆ ว่าเห็ดสิเป็นจั่งใดเนาะ
แต่ว่าถ้าฝนตกเรื่อยๆ เพิ่นก็สิยังออกให้เก็บเรื่อยๆ แหล้วแม่น้อยว่า แต่ว่าหากสิออกบ่หลายนะ ออกน้อยๆ โอ้ย ตัวอันนี้ขาวเลย
เดี๋ยวเอาครับพี่น้อง ตัวขาวๆ ก็บ่เอาครับ มันซีดจะแยกออก
โอ้ ตัวเพิ่นซีดๆ เฮาก็เลือกออกเนาะ
แม่น
เดี๋ยวเพิ่นอยากมีกลิ่นแหน่ บ่สดปานใด
ไปเฮ็ดกับพ่อ ไปเฮ็ดกับพ่อกล้องครับพี่น้องมื้อนั้น
ตอนนี้ก็เลือกแล้วจ้ะ ปลาซิวก็ได้ถ้วยหนึ่ง กุ้งก็ได้ก้อยหนึ่งนี่แหละจ้ะ ของกุ้งอยู่ในหม้อค่ะ กุ้งฝอยมีหน่อยก็บ่ทนเด้อ
กุ้งครับพี่น้อง
จ้ะ
แล้วเราสิเอาไปนาอีกครับพี่น้องนี่
จ้ะ สิออกไปนาอีก เพราะว่า อัน ปลาเพิ่นบืนลงเนาะ
แม่นครับ ฝนตกแฮงครับพี่ครับ
จ้ะ
ไปครับพี่น้อง ไปพ้อกันอยู่นาครับผม
จ้า นี่ตอนนี้มาฮอดนาแล้วจ้ะ พ่อเฮ็ด เพิ่นใส่อีหลงรัดไว้ หม่องน้ำเพิ่นไหลลงมาแต่นั้นนาจ้ะ เบิ่งสิถืกบ่ โอ้ ถืกอยู่เนาะ ถืกฮอดเอี่ยนพี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ย คันแม่นมาใส่ตั้งแต่ฝนตกแรกๆ สิถืกอยู่จ้ะ เบิ่ง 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 พุ้น โอ้ย เอี่ยนตัวใหญ่หนึ่ง
อันนี้สิออกเลย
<laughs>
กระโดดพี่น้อง
เทใส่
ให้ได้จับอันนี้ไว้เด้อ
เทลง ได้หมกหนึ่งอยู่พี่น้อง ปลาเข็งปลาค่อเนาะ นี่จ้ะ นี่เนาะ ช่วงฝนแฮงๆ มาลัดจับปลานำจังซี่จ้ะพี่น้อง บรรยากาศนำไฮ่นำนาเฮาคือเก่าจ้ะ ปลาเพิ่นก็สิลงมานำน้ำนี่แหละจ้ะ แต่ว่าตอนนี้ฝนเซาแล้วก็บ่มีเนาะ ตอนฝนตกแฮงๆ บ่ได้มาจ้ะ นี่แหละจ้ะพี่น้อง ปลาเฮาไปเอาไปยามในอีหลงอยู่นาเนาะ
แม่นครับผม
ฝนตกเซาจ้ะ พอเพิ่นออกไปนา เพิ่นก็เลยว่าให้มาเบิ่งปลาจ้ะ ถ้าแม่นออกไปตั้งแต่ช่วงฝนตกแฮงๆ ก็สิได้หลายอยู่เนาะ
แม่นครับ
อันนี้ลัดแป๊บเดียวจ้ะ ปลาหมอปลาเข็งมีแต่ตัวงามๆ เบิ่งติล่ะ
เบิ่นๆ เนาะ แม่น้อยเนาะ
จ้ะ นี่ปลาค่อน้อย เอาพอดีหมกแล้วจ้ะ ส่ำนี่ พอดีก็มาหมกใส่กับปลาซิวเฮาเนาะ มื้อเช้านั้นจ้ะ ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะ หมิวน้อยพาหากินมื้อนี้ บรรยากาศบ้านๆ เลยจ้ะ นำไฮ่นำนา ฝนตกเข้าป่าบ่ได้จ้ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมิวน้อยนำแน่เด้อจ้ะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ